สวัสดีค่ะ มดนะคะลวิสลา วันนี้นะคะมาที่ร้านคูคาเฟ่ค่ะ ร้านของ มีพี่รุ้งนะคะ พี่สาวแสนสวย แล้วก็วันนี้มีนี่เลยเนี่ยพี่ฟ้าค่ะหมอฟ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เคลียร์นะคะ ยามบ่ายแล้ววันนี้เรามาทานกาแฟอร่อยๆกันนะคะ วันนี้พี่รุ้งมีกาแฟอะไรมาให้ทานกันเอ่ย
ก็ต้องบอกว่าเป็น Seven Days Slim ค่ะ
ว้าว
รสชาติอร่อยมากแล้วหอมด้วยค่ะ
ค่ะ
เหรอ
น้ำร้อนมาแล้วค่ะ
ค่ะ
โอ้ยพี่ดาวสวัสดีค่ะขอบคุณค
นี่ค่ะของคุณมดนี่ของ
อ๋อขอบคุณค่ะ
่ะ
คุณฟ้านะคะ
น่ารักจังเลยน้ำร้อนๆนะคะกาแฟ
ร้อนเลย
7 Day Slim
ต้องบอกว่าอร่อยมากหอมด้วย
นี่ อร่อยมากโอ้นี่ค่ะ
ค่ะ
นี่
นี่ค่ะ
นี่นะคะข้างในมันนะคะ Seven Days Slim ค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ
ของคุณ
มา
นี่นะคะ
รุ้งนะคะ
นี่
แจกอาวุธด้วยนะคะ
แจกอาวุธค่ะ
ค่ะ
ทานกาแฟให้อร่อยต้องมีช้อนคนนะคะ เทคนิคของเรานะคะ ให้หอมกรุ่นง่ายๆ เติมน้ำร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยกาแฟค่ะ
ดูนะคะ
แล้วก็คนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มา
โอ้พี่ฟ้าแก้วนู้นของหนูของหนูชอบน้ำเยอะๆ เราแลกกันพี่ฟ้าชงอีกรอบนึงนะคะ
อ๋อค่ะ
ขอบคุณพี่ฟ้าค่ะ
ชงให้ MC ก่อนค่ะ
จะหลอกใช้ก็บอกเหอะ
ชงให้ MC ค่ะ หลอกใช่ไหม้เนี่ย
โอ
ใช่แล้ว
พี่ฟ้าฝีมือมากเลย
เออเหรอคะ
หอมมาก
โอ้เหรอคะ
เก่งนะคะชงได้เก่งมากเลยนะคะ
เป็นแม่บ้านได้แล้วนะ
เนอะค่ะเป็นแม่บ้านได้เลยโอ้หอ
ค่ะ คุณ
ชง
มมากๆ
มดพี่
แบบนี้นะ
เลย
ขอขยับ
คะ
ค่ะมัน
ชงแบบนี้ค่ะ
ถือให้หน่อยนะจ๊ะ
นี่ค่ะ
หอมมากเลยอ่ะ
เห็นไหมคะ
เนาะ
โอเคค่ะนี่เดี๋ยวเขา
มาพี่ดาวของพี่ดาวด้วยพี่
นี่ค่ะ
ตัดตัด
ซองเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะทำไม
นี่นะคะ Seven Day Slim
พี่ลุงพี่ดาวแล้วก็พี่ฟ้า
หอมค่ะ
ถึงเลือกดื่มกาแฟ 7 Day Slim คะ
เพราะว่าอ้วนอืดระยะสุดท้ายแล้วค่ะเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วค่ะ ปกติไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะเอ๊ะเซเว่นพอดีว่า
พอดี พอดีอ้วนมากทนดูตัวเองไม่ไหว
อ้วนนะคะ <laughs> เลยจัดซะหน่อยนะคะ
ก็เลยลองทาน
เอ๊ะ 7 Day Slim เป็นผลิตภัณฑ์ของที่ไหนคะพี่ดาว
ดู
ของ S Nature ค่ะ
ค่ะ OS Nature by บริษัท สีไทย
สีไทยค่ะ
โอ้สีไทยทำแต่ของดีๆให้เรานะคะ วันนี้
ค่ะ
ไหนไปไหนละ
หอมหอม
โอเคหอมๆนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ 7 Day Slim
ยามบ่าย
ยามบ่าย
ยามบ่ายค่ะ
ชงเป็นเย็นได้ไหมคะพี่รุ้ง
ได้เลยค่ะเพียงเอาน้ำแข็งใส่ลงไปก็เป็นกาแฟเย็นได้แล้วค่ะรสชาติก็อร่อย
เห็นได้ไหม
ค่ะ
อีกแบบนึงค่ะ
คูคาเฟ่ที่นี่ยังมีเมนูพิเศษเลยใช่ไหมคะสำหรับลูกค้า
เยอะแยะมากเลยค่ะ
โอเคนะคะ ไว้คราวหน้าเรามาที่คูคาเฟ่นะคะ นี่นอกจาก
ดื่มกาแฟกัน
ค่ะ
กินกาแฟกันโอเคนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
ะ บ๊ายบา ย
โอเค